โม้ไปครึ่งชั่วโมงหรือยังเนี่ย เรื่องเดียวเนี่ยไม่ไปไหนมาไหน
ว่าแล้ว
<laughs> เป็นเรื่องปกตินะครับใครฟังผม
รถมาได้ละ
ใครชอบฟังผมโม้ก็จะได้
ชาตินั่น
จุใจ กำไว้อย่างเงี้ย ขั้นตอนต่อมาที่สำคัญมากนอกจาก
สายชาติโทรศัพท์อันใดชาติใด
นอกจากการล้างพลังงานจากหินแล้ว
ไปสายยาง
ให้ใส่ intention ลงไปในหิน
กล่องแล้วกล่องแล้ว
เดี๋ยวนะ ขยับปุ๊บก็ปวดหลังปั๊บ ผมก็ทยอยใช้เอเอ่อเริ่มเริ่มใช้อันไอ หิน clear quartz ปลายแหลมหกเหลี่ยมนั่นแหละไม่ใช่สิบไม่ใช่ยี่สิบสี่เหลี่ยมแบบนี้
ชาติใด
ส่งพลังให้ตัวเองเหมือนกันแล้วมันรู้สึกจริงๆนะไม่ได้พูดเล่น ส่งพลังเข้าไปจากกับหัวใจเนี่ย
มันได้เอาเนี่ย
มันจะจืดมันจะรู้สึก เหมือนไฟฟ้าช็อตๆข้างในรู้สึก เป็นเป็นตุเป็นตะอย่างนั้นพูดไม่ถูกว่าจะว่ารู้สึกคืออะไร มันจะรู้สึกเป็นตุเป็นตะเลย ว่าเอาพลังเข้าไปจริงๆประมาณนั้น ก็ ใส่ intention เข้าไปให้กับ ควอดว่า พี่ควอดจ๋าน้องควอดจ๋าก็ได้พี่โวเจลจ๋าน้องโวเจลจ๋าตั้งชื่อให้เขาก็ได้พี่ พี่โวโวพี่โมพี่โมโมพี่อะไรก็แล้วแต่คือ หลายคนเขาตั้งชื่อให้หินเพื่อให้มันเป็นให้เขามีตัวตนขึ้นมาให้เขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาเช่นพี่พี่พี่อันนี้ชื่อโวโว พี่คนนั้นชื่อชื่อเบนซ์พี่คนนั้นชื่อ ฮอนด้าโตโยต้าซูซูกิ ตั้งไปเลย ชื่อมีมี่ชื่อแล้วแต่พี่ เอ็ม พี่ เอ็น พี่ เอ็กซ์ วาย แซด ตั้งไปเลยไม่ไม่ไม่ผิดกติกา อ่ะต่อไปใส่ในใจให้เห็นว่าขอให้เขาช่วยเรื่องอะไรคุยกับเขาผ่านจิตเหมือนคนบ้านั่นแหละก็บ้าไปเลย <laughs> ไม่บ้ามันไม่เกิดไม่เกิดพลังไม่เกิดผลความเชื่อเราไม่เปิดครับก็ปิดประตูไว้
คุณเพียแล้ว
ต่อไป
เราเย็นมากกับตัวแม่
จุดดูให้ดีนะ จุดตรงนี้ อันอันหัวใจเราอยู่ไหนวะ หัวใจเราอยู่ตรงนี้เนาะ ด้านซ้ายลากมาตรงๆนี่คือตรงกลางหน้าอกเนี่ยคือจักระที่สี่ ลากขึ้นไปนิดนึงระหว่างคอกับอันเนี้ยอยู่ครึ่งพอดีเลย ตรงนี้ตรงที่มันมีกระดูกอกรองอยู่เนี่ย คือจักระที่สี่ส่วนบน ภาษาอังกฤษเรียกว่า higher heart อันนี้คือ heart จักระข้างล่างใช่ไหมนิ้วชี้นิ้วชี้ผมขวา heart จักระตรงนี้คือ higher heart จักระตรงนี้คือจักระที่ห้าตรงต้นคอตรงเนี้ยทะลุไปถึงท้ายทอยเนี่ยคือคือจักระที่ห้า จักระ higher heart เนี่ยเกี่ยวข้องกับความรักระดับจักรวาลแบบ unconditional love มีสีชมพูจากที่รักจักระที่สี่คือสีเขียว เพราะฉะนั้นแต่เวลาเราพูดรวมๆก็เรียกว่าจักระที่สี่เฉยๆก็จะมีทั้งสองสีคือสีชมพูและสีเขียวแต่จริงๆแล้วจักระที่สี่ตรงนี้คือสีเขียวจักระ higher คือสีชมพูเป็นความรักแบบ แบบ unconditional unconditional love love แบบไร้เงื่อนไขของจักรวาล ให้เอาเนี่ย กำใส่มือ จินตนาการว่ามีแสงสว่างจากเบื้องบนสีขาวบริสุทธิ์สว่างไสวลงมาที่จักระเจ็ดของเราแค่คิดคิดนี่คิดตามนี่ก็ขนลุกแล้วนะเนี่ยใครคิดตามอยู่ เข้ามาปุ๊บทะลุทะลวงจักระที่หก ห้าสี่บนแล้วก็สี่ล่าง แล้วก็ผ่านออกมาตามแขน ทำไมต้องไปสี่ก่อนไม่ไม่ห้าแล้วไปแขนเลยล่ะ สี่คือเป็นขุมพลังแห่งความรักของตัวเราที่เป็นภาคมนุษย์ต้องเอามาผสมกับความรักความเมตตากรุณาความปรารถนาดีความรู้สึกซาบซึ้งใจความรู้สึกดีๆจากเรา ส่งไปให้หินคือเอาพลังจากเบื้องบนมาประสานกับความรักภาคมนุษย์ของเราค่อยไผ่ไปที่แขนส่งมาที่หิน ให้เขาได้พลังทั้งสองอย่างเพราะว่าหินก็จะทำงานทำปฏิกิริยากับความรักหรือพลังของมนุษย์เสมอนะครับ มันก็มันก็เลยต้องใช้ intention และก็ความรักของมนุษย์ ส่งมาผ่านมาที่หิน ผ่านเข้าไปที่ปลาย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 ด้านทู่ๆตรงเนี้ย มันจะมีสองด้านใช่ไหมด้านหนึ่งมันจะเป็นแหลมเรียวลงนี้ใช่ไหมเข้าไปทางด้านนี้ ทะลุออกทางด้านปลายแหลมๆนี้ เอ่อ เวลากำนะให้ปลายเขาโผล่ออกมาหน่อย มันเล็กมันก็จะจะจะกำโผล่ยากหน่อยก็พยายามให้มันโผล่เพื่อที่จะ ให้ที่โผล่เนี่ยหันทางไหนจะเห็นปะ ทะลุที่จักระส่วนบนซึ่งภายใต้กระดูกอกของจักระที่สี่ส่วนบนเนี่ย มันจะเป็นพวกต่อมไทมัส ต่อมไทมัสจะควบคุมการทำงานของต่อมไรท่อทั่วร่างกายเราเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรยังไงระบบไหนของร่างกายเขาทำงานผ่านการสั่งการของต่อมไรท่อใดต่อมไรท่อหนึ่งอยู่แล้วในร่างกายเรา ก็จะไปแบบควอนตัมคือไม่ต้องอาศัยท่อไม่ต้องอาศัยสายลำเลียงไม่ต้องอาศัยเส้นเลือดมันก็จะไปของมัน นี่คือวิธีการรักษาจุดเดียวเลยแล้วมันก็จะไปทุกโรค แล้ว เรากำลังป่วยเป็นโรคอะไรอยู่ให้เราส่ง intention เป็นพิเศษเข้าไปในจุดนั้นเช่นฉันมีปัญหาที่ต่อมลูกหมากถ้าผู้ชายอายุเท่าผมเนี่ยก็จะเริ่มมีปัญหาต่อมลูกหมากใช่ไหมก็ส่งไปอย่างเงี้ย วิธีการส่งเราจะบอกทีนึงส่งพลังเข้าไปสีขาวบริสุทธิ์จากข้างบนนั่นแหละ ก็ไหลลงไปตามจักระต่างๆแล้วก็ไปโฟกัสที่ต่อมลูกหมากนานหน่อยเราอาจจะ คือวิธีการส่วนตัวของเราเราจะใช้ยังไงก็ได้นะเช่นบางคนอาจจะพอเริ่มปุ๊บอ่ะ กำหินมาหมุนอย่างนี้ก่อน ต้องหมุนก่อนหมุนให้เกิดแรงเสียดทานระหว่างมือเรากับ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 หินเพื่อให้มันเกิดไฟฟ้าสถิตขึ้นมาไฟฟ้าสถิตทางกายภาพก็มีผลต่อการปลุกพลังของควอตด้วยนะนอกจากกระแสความรักที่เราส่งเข้าไป แล้วเราจะรู้สึกเป็นตุเป็นตะอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่การแค่มโนไปเอง มันจะเป็นไฟฟ้าช็อตๆเลยนะ มีบางวันนะ ผมยังไม่เล่าให้ใครฟัง เออผมก็ซักผ้าห่มใหม่ๆนะจริงๆผ้าห่มผมมันเป็นผ้าห่มใกล้ๆเป็นผ้ากำมะหยี่ ไปตากใหม่กลับเอากลับมา ไว้บนที่นอนว่าจะนอนแล้วล่ะแล้วก็นั่งสมาธิไปด้วย พอพอนั่งเสร็จนะกางผ้าห่มออกจะนอนนะไฟช็อต
ที่เป็นจันทร์
แบบโห ช็อตมากโดยเฉพาะเวลาเราทำสมาธิกับหินเนี่ยไฟในตัวผมก็จะเยอะมากจนแบบ จับผ้าห่มขึ้นมา กางออกว่าจะห่มนะปั๊บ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 เสียงเปี้ยเปี้ยเลยนะ เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอเราจะถึงเอาเอาเอาขาค่อยๆแหย่เข้าไปในใต้ผ้าห่มยังเปี้ยเปี้ยเปี้ยอยู่เลยคือแบบสัมผัสกับตัวเราเองไม่ได้เลย โอเคต่อไป พอพอพอสับเสร็จแล้วก็เอามาจ่อจินตนาการที่ว่าไปแล้วส่งพลังเข้าไปที่ไอห้าจักระแล้วก็ส่งไปพิเศษตรงที่มันมีเอ่อมีการเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เห็นไหม ก็ส่งไปตรงนี้อยู่เหมือนกันนะส่งไปที่ข้างหลังเพิ่งส่งได้สามสี่วัน จินตนาการว่ามีแสงสว่างไปที่หลังที่กันเจ็บๆอยู่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องของพลังงานก็ได้ไม่อาจจะอาจจะไม่ใช่เรื่อง หมอนทับเส้นกระดูกอะไรสักอย่างทั่วไป
ไม่รู้คือว่าเป็นตัวเป็นตา
<laughs> ประมาณนั้นแหละ ก็จนจนเรารู้สึกว่าเออเราโล่งดีแล้วสบายสบายดีแล้วก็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 เปลี่ยนอิริยาบถไปทำอย่างอื่นแทน <laughs> นี่นี่จบขั้นตอนการฮิวตัวเองแล้วนะประมาณเนี้ย เดี๋ยวผมเล่าเลยอีกทีนึงผมจะมาเล่าตอนไลฟ์สดขายนี่ คนก็ก็นั่งรอที่จะขายของอยู่ <laughs> เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้อยู่ตั้งตั้งท่าตั้งท่าจะทำคลิปเรื่องเนี้ยนานแล้วก็ยังไม่เสร็จสักทีเพราะเป็นเรื่องที่ยาวเป็นเรื่องที่
เป็นตา
จะต้องทำกี่คลิปก็ไม่รู้ก็เลยตั้งท่าแล้วตั้งท่าอีก <laughs>